แบรนด์ Long Baht สวัสดีครับ ผมเฉียนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้ดูเชคโกนะครับ2สไตล์ที่พี่ๆนิยมสั่งตัดกันเข้ามานะครับ มี 2 แบบก็คือเชคโกนะครับ2รูกับเชคโก3รูนะครับ จะเป็นรูตะไคร่ลอยเชือกนะครับ ตัดได้ 2 สไตล์ ทรงเดียวกันนะครับ ส่วนตัวของหนังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนังพิเศษที่เราเพิ่งได้มา เป็นหนังสีดำเหลือบเทานะครับ ได้มาแค่แผ่นเดียวเท่านั้น ตัดได้อีกประมาณ 3-4 คู่นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจเนี่ยสามารถสั่งเข้ามาได้ทำได้ทั้งแบบดึงแบบหุ่นเชคโก หรือจะตัดแบบเป็นหุ่นบูทแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเลือกหุ่นได้ แต่ว่าหนังตัวนี้เนี่ย มาแค่แผ่นเดียวเท่านั้น ดีไซน์ตัวนี้นะครับ ใส่ฟันยางนะครับ ด้ายขาว สีคลาสสิกมาก ตัวพื้นนะครับ เป็นพื้น rubber sponge ลาย 8 ดาว ส่วนด้านข้างนะครับ สามารถเลือกได้ว่าใส่ซิปข้างหรือไม่ใส่ซิปได้เหมือนกันนะครับ ตามที่พี่ชอบเลย หากพี่ท่านไหนสนใจนะครับ สั่งตัดกับทางแบรนด์ Long Baht นะครับ สามารถติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผม สวัสดีครับ